แต่วันนี้นะคะเราไปได้ดอกไม้มา <laughs> วันหยุดของเรานะคะ ไปได้พิทูเนียมา เราจะมาเลี้ยงนะคะ ต้นนี้ 20 บาท แต่ต้นที่พุ่มประมาณนี้จะ 90 บาท เราไม่เอา <laughs> เราอยากลุ้นเราจะเลี้ยงเองนะคะ อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าว เราไม่ใช้ดินนะคะ ใช้ขุยมะพร้าว
โทษ
เอาลงแล้วเราขุยมะพร้าวใส่นะคะ
อันนี้ต้นเดียวกันใช่ไหม
ขุยมะพร้าวแล้วก็ไปซื้อมา
อันนี้ต้นเดียวกันใช่ไหม อันนี้ต้นเดียวกันใช่ไหม
ต้นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย
นี่ เรียก
อันนี้จะมีปุ๋
สวยมากเลย
ยใส่ประมาณ 10 เม็ด
โอ้โห
ประมาณ 10 เม็ดก็พอ
เยอะเกิน เยอะเกิน
ใส่ไว้เลย 10 เม็ด 2 เดือนใส่ทีหนึ่งมันจะละลายน้ำ ปุ๋ยพวกนี้จะละลายน้ำ
อันนี้คือ
ใส่ไว้ใส่ไว้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็มือเลอะแล้ว
ใส่ไว้เลย นะคะ
จะตกแต่ง
เสร็จแล้วก็ พอใจยกไปตั้งไว้รอบต้นไม้ต้นนั้นนะลูกนะ
นี่
เดี๋ยวค่อยมารดน้ำทีหลัง
นี่เลย
<laughs> มาหนึ่งกระถางผ่านไป
ต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม
เอาสีม่วงบ้าง อันนี้สีม่วงนะ
แดง
เดี๋ยวออกให้มันยาก ตั้งลงไปเลย ตั้งลงไปแล้วก็เอาขุยมะพร้าวใส่รอบๆจริง
ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ
เขาเอาเปลือกมะพร้าวแหละแต่เราไม่มีเปลือกมะพร้าว เราก็เลยไปซื้อขุยมะพร้าวมาจาก คุณตาคำผาเชิงหอม
ใคร
เกษตรกรดีเด่นบ้านสนาม ลืมใส่แมสขุยมะพร้าวมันมีฝุ่นหนูใส่แมสยัง
ยัง
ใส่เลยขุยมะพร้าวมันมีฝุ่น
ไม่ได้ละเลยเข้าตาหนู
จะเข้าตา เอาแมสมาให้ยายหน่อยเอาแมสมาให้หน่อย
แล้วก็ใส่แมสยิ่งหายใจไม่ออกเลย
เอาแมสมาให้หน่อย
ใส่แมสยิ่ง
เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ 10 เม็ด
ใส่ปุ๋ยค่ะ
10 เม็ด 10 เม็ด 10 เม็ด ประมาณ 10 เม็ด พอละ พอละค่ะ เอาไปตั้งไว้ค่ะ
อันนี้ต้นสีแดงหรือชม
ไปตั้งไว้รอบ ต้นไม้ต้นนั้นนะลูก
อ๋อโอเค
นะคะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราค่อย กระถางมีไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มีคนโทรมานะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะปลูกต่อนะคะวันนี้สองสีสีม่วง กับสีชมพู ดอกพิทูเนียของเรานะคะ
มันก็
แล้วเราก็จะมาลุ้นว่าเราจะเลี้ยงโตหรือเปล่า
นี่ตอนนี้เราปลูกได้กี่ถุงแล้วให้ทาย
เราก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไป นี่เลย เสาร์อาทิตย์ของเรา เราไม่ใช้ดินนะคะ ตามคำแนะนำของร้านปลูกดอกไม้เขาบอกว่า มะพร้าวดีที่สุด กับแกลบดำ แล้วเราก็ใส่ ปุ๋ย10 เม็ด
นี่ฉัน
นี่ขุยมะพร้าว
นะคะ
ขุยมะพร้าวยัดลงไป เต็มแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยละลายน้ำได้ เป็นมดเล็กๆถุงละ10 บาท 2 เดือนใส่ครั้ง
ใส่ด้วยตอนนี้
ก็จะมีส่วนร่วม
กี่เม็ดแล้ว
ก็ใส่อีก2 เม็ด 2-3 เม็ดก็ใส่ไป
สอง โอเคค่ะ
เรามาดูว่ามันจะโตหรือไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นต้นไม้ที่เราใส่ใจนะคะปลูกเลี้ยงเองนะคะ ซื้อมา 20 บาท
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มันมีกระถางที่โตแล้ว 90 บาทเราไม่ซื้อนะคะ เพราะว่า
เม็ดอะไรอะ
เราไม่ได้ลุ้น 1 2 เราไม่มีตังค์ <laughs> เหตุผลคือเราไม่มีตังค์นะคะ
เขาดูฉันว่าอะไรกัน
โอเค โอเค อ่ะพอใจยกไป
อันนี้เม็ดอะไร
ยกไปวางตรงนั้นนะ
เม็ดอะไร
อันนี้ก็เม็ดปุ๋ยไง
อ๋อเม็ดปุ๋ยนะคะ
ตรงนั้นนะ
โอ้ดีแล้วค่ะ Jesus.